ราคาสุดพิเศษกับคันนี้เลยจ้า Hyundai เอช วัน เครื่องยนต์ สองจุดห้า Elite Plus นะคะ ปี สองพันสิบหกจดสิบเจ็ด เอาราคาพิเศษไปเลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มามาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า นี่นะคะ เครื่องยนต์ใหม่มาก เลยลูกค้าสวยมาก ภายในตรงโซนคนขับนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอบลูทูธและกล้องมองหลัง สวยมากเลยคันนี้ มีเบาะวางแก้วให้ด้วย โอเคค่ะ เรามาชมภายในกันต่อนะคะ นี่จ้าภายในคือกว้างมากเลยลูกค้า เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะสีครีมนะคะ ลูกค้ารถเหมาะสำหรับครอบครัวมาก ตรงหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอไฟฟ้านะคะ ลูกค้า สวยงามมากเลยคันนี้ ทางร้านนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปีถึง สองหมื่น โลนะ